คุณผู้ชมครับ คั่วกลิ้งไก่ พริกแกงใต้ เครื่องปรุงน้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำปลา ไก่ชิ้น ไก่เป็นตัวมาแล่แล้วสับทั้งกระดูกเลยนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะครับ ผมจะใส่ไก่ก่อนนะครับ ให้เนื้อไก่มันตึงๆนะครับ ประมาณห้านาที ใส่ พริกแกงคั่วกลิ้ง ใส่ซอสปรุงรส ออยสเตอร์ซอส น้ำตาล คลุกเคล้าให้ซอสเข้ากับเนื้อไก่ให้ทั่วนะครับ ใส่น้ำ น้ำที่เราตำพริกแกงนะครับ ไปล้างในครกมานะครับ เอามาใส่ แล้วปิดฝาไว้ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ใส่ใบมะกรูด เนื้อไก่สุกแล้วนะครับ เราจะ ปิดฝาไว้ประมาณห้านาทีก็ ตักรับประทานได้เลย คั่วกลิ้งไก่ ตักชิมรสดูนะครับ อืม หร่อยจังฮู้ อร่อยมากครับ ปิดไฟ ใบมะกรูดซอย พริกขี้หนู อืม หร่อยจังฮู้ รสชาติเข้มข้น ด้วยพริกแกงคั่วกลิ้งผมทำเองนะครับ อืม ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ Thai LV by เฮียเบิ้มลาสเวกัสใน Facebook ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ